ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวน
สวัสดีค่ะ 8:01 น.มาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะสลดรับวันสงกรานต์ค่ะเกิดอุบัติเหตุนะคะเป็นรถทัวร์สองชั้นไฟไหม้บนถนนมิตรภาพขอนแก่นเหตุการณ์นี้ทำให้มีไฟคลอกเสียชีวิต5ศพซึ่งมีเด็กรวมอยู่ด้วยและบาดเจ็บอีกกว่า20ราย เกิดเหตุไฟไหม้รถทัวร์ปรับอากาศ2ชั้นนะคะของบริษัท 407 พัฒนาสายอุดรธานีกรุงเทพมหานครเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นช่วงหน้าบริษัทรถยนต์วอลโว่จำกัดสาขาขอนแก่นค่ะโดยจากการสอบถามขณะเกิดเหตุมีผู้โดยสารอยู่บนรถประมาณ30คนรถออกจากตัวเมืองขอนแก่นได้แค่ประมาณ2กิโลเมตรเท่านั้นเพลิงได้ลุกไหม้ที่ยางรถยนต์ค่ะจากนั้นก็ลุกลามขึ้นไปอย่างรวดเร็วผู้โดยสารประมาณ30คนนะคะยังออกมาไม่ได้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ช่วยการระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงจนเพลิงสงบลงนะคะก็พบว่ารถนั้นเสียหายทั้งคันค่ะหลังเพลิงสงบตรวจสอบในรถพบผู้เสียชีวิต5ศพค่ะอยู่บริเวณชั้น2เป็นเด็ก2รายนะคะผู้ใหญ่3รายแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกประมาณกว่า20รายเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ มาต่อกันที่สาธารณสุขนะคะบอกว่าคลินิกที่ตรวจโควิด -19 ถ้าพบเชื้อนะคะต้องจับคู่โรงพยาบาลและส่งรักษาตัวในทันทีค่ะส่วนเอกชนที่สั่งซื้อวัคซีนต้องรอคณะกรรมการเคาะรูปแบบก่อนนะคะคาดว่าจะได้ข้อสรุปเป็นรูปธรรมอีกประมาณ1เดือน นายสาธิต ปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะถึงกรณีบางคนที่เป็นกลุ่มคลัสเตอร์อยากตรวจหาเชื้อโควิด -19 มีเงินพร้อมจ่ายในการตรวจอยู่แล้วแต่ไม่ได้อยากตรวจในโรงพยาบาลของรัฐจึงไปตรวจที่คลินิกพิเศษมีห้องแลบรับรองผลจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ซึ่งตามหลักการแล้วนะคะหากตรวจพบเชื้อก็ต้อง admit ทำการรักษาทันทีค่ะแต่กรณีของคลินิกนะคะไม่มีห้องรับรองผู้ป่วยติดเชื้อเข้า admit โดยผู้ติดเชื้อนะคะเมื่อทราบผลก็ไม่รู้ต้องเข้ารับรักษาที่ไหนค่ะซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขมีแนวทางให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และกรมสนับสนุนบริการไปบังคับห้องแลบตรวจโควิดนะคะให้จับคู่โรงพยาบาลค่ะถ้าไม่ทำตามจะไม่อนุญาตให้ตรวจและหากตรวจพบเชื้อแล้วนะคะให้ส่งโรงพยาบาลที่จับคู่ในทันทีทางนี้ยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมามีคลัสเตอร์ที่ตรวจหาจากคลินิกแล้วพบเชื้อเป็นจำนวนมากแต่ไม่ได้ admit เข้าโรงพยาบาลในทันทีค่ะแต่ก็กำลังไล่เก็บตามหลังอาจจะช้าไปบ้างนะคะซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นสาเหตุของการติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปจึงต้องเร่งตามหาเพื่อเข้าโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดค่ะ สำหรับการเปิดโอกาสให้โรงพยาบาลเอกชนสามารถสั่งซื้อวัคซีนนะคะซึ่งรัฐบาลก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อหาวิธีดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน1เดือนโดยยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะให้เอกชนนำเข้าสั่งซื้อวัคซีนได้ในเดือนพฤษภาคมนี้หรือไม่เพราะก็ต้องขึ้นอยู่กับบริษัทวัคซีนที่จะจำหน่ายรวมถึงเงื่อนไขทางบริษัทนะคะว่ามีวัคซีนหรือไม่ค่ะ ไปปิดท้ายกันที่สภาพอากาศค่ะสำหรับช่วงนี้ทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครมีอากาศร้อนค่ะแต่มีฝนฟ้าคะนองลมแรง กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะในลักษณะนี้ก็ทำให้ประเทศไทยตอนบนที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นมีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพปริมณฑลก็ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองลมแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะซึ่งภาคใต้มีฝนอยู่ประมาณ40% ถึง 60% ค่ะกรุงเทพปริมณฑลวันนี้อากาศร้อนค่ะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง30% ของพื้นที่วันนี้อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสค่ะและอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสค่ะ จบการเสนอข่าว 8:06 น.ค่ะ
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ